การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ
ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ ในช่วงจังหวะของเดือนเดือนนี้นะ ก็ต้องบอกว่านะครับเป็นสิงหากันยาไปเลยนะแต่เดี๋ยวกันยาก็ทำอยู่ดีแหละนะคลิปอ่ะ ต้องบอกว่าจะต้อง ระมัดระวังแล้วกันนะครับ ในเรื่องของเวลาการเดินทางไกล ไปในสถานที่ธุรกันดารนะครับ มีเกณฑ์ในเรื่องของความเจ็บป่วยนะครับ เกิดขึ้นมาได้นะอย่างบางคนเนี่ยนะครับต้องเดินทางไกลนะไปต่างจังหวัดหลายๆหลายๆครั้งนะ ถ้าเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วไปทำบุญสุนทานด้วย อย่างเช่นไปเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ เดินทางไปไหว้พระ เดินทางไปปฏิบัติธรรมนะ อย่างเงี้ยเนี่ยไม่ไม่เป็นไรมากนะครับ ก็ถือว่าจะมีเกณฑ์ในการพบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดี ได้รับธรรมะที่ดีนะครับ ได้กุศลที่ดีมาเพิ่มเติมบุญเติมกุศลนะ ให้กับเรือนชะตานะครับแต่ถ้าว่าเดินทางไปท่องเที่ยวเดินทางไปทำงานอะไรเงี้ยนะอ่ามันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเจ็บป่วยนะ ระหว่างเส้นทางนะครับ ให้กับตัวชาวลัคนาราศีกันย์ได้นะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมมาถ้าใครมีโรคประจำตัวอ่าก็ต้องอ่าต้องเตรียมพร้อมตัวเองให้ดีๆนะครับ เพราะมันมีดาวของการพักฟื้นนะ ดาวของการเหนื่อยล้า ซึ่งดาวของการพักฟื้นเนี่ยมันแปลไปในทางการปฏิบัติธรรมในช่วงต้นที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับ เป็นการแก้เคล็ดที่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าอยู่ที่บ้านนะ เข้าห้องพระนะครับ หรืออยู่ห้องนอนตัวเองเนี่ยนะครับ นั่งสมาธิบ้างนะ สวดมนต์บ้างนะครับ ก็จะมีแต่เรื่องดีๆนะครับ เขาจะเป็นการแก้เคล็ดไงนะ ให้กับร้ายกลายเป็นดีให้กับเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์นั่นเอง นี้นะครับในเรื่องของสุขภาพเนี่ยระวังไปแล้วเนาะ มาดูในเรื่องของเงินเงินทองทองกันเกิด การเงินนะครับในเดือนเดือนนี้นะ ก็ต้องบอกว่าจะต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะเห็นว่านะดาวพระเคราะห์เนี่ยนะครับยังคงโคจรนะในลักษณะที่มันเสียหายนะในเรือนชะตาอยู่นะครับชาวลัคนาราศีกันนะมีเหตุนะหมุนไม่ไหวหมุนไม่ทันตึงมือนะได้นะครับนะรวมถึงว่านอกจากจากเรื่องนี้แล้วนะครับถ้าใครมาขอยืมเงินนะมาใครมาขอความช่วยเหลือชาวกันจะมีความใจอ่อนพิเศษนะเกิดขึ้นเนี่ยทำให้ว่าเสียทรัพย์ได้นะครับแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่มันจำเป็นนะเช่นว่า บุตรหลานนะบุตรหลานบริวารญาติญาตินะคนในครอบครัวมีความเดือดร้อนนะเจ็บป่วยกระทันหันนะเกิดขึ้นมาจะต้องใช้ทรัพย์เราเงี้ยนะครับเราก็ต้องแบบ ช่วยเหลือเขานะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะอย่างบางคน มีอะไรนะญาติอยู่โรงพยาบาลบอกว่าจะต้องเสียค่าพยาบาลแล้วออกมาอะไรเงี้ยนะ บางทีพูดไม่จริงทั้งหมดนะครับมาในเดือนเดือนนี้นะก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะทีนี้นะครับดาวในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับอ่าก็ต้องบอกว่านะครับนอกจากจะเป็นในเรื่องเสียทรัพย์นะเพื่อช่วยเหลือคนอื่นแล้วนะครับชาวกันเองเนี่ยนะครับก็ยังมีในเรื่องที่ต้องเสียทรัพย์นะบางคนแค่ตรวจสุขภาพอะนะเพราะเป็นการเสียทรัพย์ในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยนะครับที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนชะตานะ ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเดือนเดือนนี้นะไม่ได้พูดให้ตกใจนะบางคนก็ไม่เกิดขึ้นไงนะเพราะว่าไม่ใช่ดวงชะตาส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะที่เป็นภาพรวมแต่จะมีเหตุอยู่แล้วแหละนะครับว่า มีดาวของการเคลื่อนไหวนะในเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะเกิดขึ้นนะครับในเรือนชะตานะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับรวมถึงว่าการเดินทางก็ได้นะถ้าเบาๆเนี่ยญาติพี่น้องเจ็บป่วยเดินทางไปเยี่ยมนะที่ไกลแดนไกลนะเสียค่ารถเสียมามีความเหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะถือว่า เข้ากับดาวในลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันด้วยนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินนะค่อนข้างที่จะเป็นห่วงนิดหนึ่งนะครับสำหรับเดือนสิงหาคมนะแต่เดี๋ยวก็จะผ่านพ้นไปนะไม่ใช่ว่า มันจะอยู่อย่างนี้อย่างยาวนานนะแต่ว่าเดือนสิงหานี้ค่อนข้างที่จะกังวลนิดหนึ่งนะครับ ลูกจ้างนะครับ บางทีเราทำงานเนอะลูกจ้างบริวารต่างๆของเราเราปล่อยให้เขาดูแลกิจการการงานของชาวกันเนี่ยนะ เดือนเดือนนี้นะครับด้วยภาวะโดยรอบแล้วเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องปัญหาทางการเงินระหว่างตัวเรากับบริวารอีกนะลูกจ้างเนี่ยนะหมายถึงลูกจ้างไม่ใช่ลูกหลานนะลูกจ้างนะครับอาจจะนำพาความเดือดร้อนกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาได้แต่ถ้าเขาแบบว่าเราทำงานกับเรามานานๆนะเขามายืมตังค์ยืมทรัพย์นะอันนี้เบาๆไปนะแต่ถ้าว่า บางสิ่งบางอย่างเราต้องคอยดูแลกิจการการงานนะโดยเฉพาะเก็บเงินนะครับของตัวเราเองให้ดีๆนะไม่งั้นนะอาจจะมาไม่ครบนะครับมาหายไปบ้างอะไรบ้างได้นะสำหรับเดือนสิงหาคมเน้นเป็นในทางการเงินนั่นแหละนะครับ มาดูในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับมาสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ หน้าที่การงานเนี่ยนะครับ บางทีทำอะไรออกมาเนี่ยผลงานดีนะ ผลงานสำเร็จนะครับสมหวังสมใจ แต่ว่าไม่เข้าตากรรมการนะเรียกเปรียบเสมือนว่าเหมือนทำงานเด่นทำงานดีทุกอย่างสำเร็จแต่เปรียบเสมือนปิดทองหลังพระไม่มีใครเห็นเลยนะผลงานทำอะไรออกมาดีไม่มีใครเห็นเลยไม่มีใครเอาไปเชิดชูไม่มีใครเอาไปนำเสนอนะ ในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าถ้าสมมติไป present ผลงานอ่าบางทีนำเสนอผลงานของเรานะครับนะที่ผ่านมาเนี่ย เราคิดว่ามันเด็ดแล้วนะแต่ช่วงนี้อาจจะมีตัวแรงกว่าไงนะทำให้ผลงานของเราถูกตีตกออกไปนะครับ จึงยังไม่ใช่ช่วงจังหวะนะว่าสมมติไปขอหน้าที่การงานไปขอผลงานจะเสนอผลงาน
จะโชว์ผลงานให้มันโดดเด่นนะอาจจะต้องเลื่อนเวลาจากเดือนสิงหาคมนี้ไปก่อนนะ ก็คิดซะว่าดาวของลัคนาอื่นๆเขาค่อนข้างแรงอ่ะนะดาวอะไรก็ดาวเราก็เลยหลบมุมบ้างนะนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ลักษณะงานที่เป็นการช่วยเหลือคนอื่นเขานะเขาเรียกว่างานคนอื่นงานฟรีเนี่ยนะอันนี้ถือว่าทำได้โดดเด่นนะครับรวมถึงว่าการที่อยู่เบื้องหลังนะงานที่อยู่เบื้องหลัง อ่าหลายๆคนนะครับเจรจานะเจรจา ให้นายเงี้ยนะครับติดต่อแทนคนอื่นเขาช่วยเหลือคนอื่นเขานะครับไปเจรจานู่นนี่นั่นนะครับลักษณะแบบนี้ถือว่าโดดเด่นนะครับและจะทำได้สำเร็จทำได้ดีด้วยนะแต่บางทีเนี่ยผลงานอาจจะตกไปอยู่ที่คนอื่นนะก็ถือว่าเป็นเดือนปิดทองหลังพระเพื่อเติมบุญเติมกุศลนะครับให้กับดวงชะตาของชาวกันเองแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเครียดมากนะ ดาวในลักษณะแบบนี้นะ ก็ต้องบอกว่า ลัคนาราศีกันนะเดี๋ยวเพิ่งเรื่องร้ายๆเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปนะครับข้อดีมันยังคงมีนะเช่นว่า ได้งานพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาไงเห็นไหมงานพิเศษโดยที่ไม่บอกใครที่งานพิเศษคืออะไรเราทำเองดูเองเราคิดเองนะบางทีพอเงินมันไม่ไหวเนี่ยนะมันก็จะมีตัวล่อนิดๆหน่อยๆนะครับมีตัวพิเศษให้ทำเช่นงานงานเพิ่มขึ้นมานะอย่างเช่นงานทำงานอะไรอยู่แล้วนะก็ไปรับจ้างอย่างอื่นทำเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยนะครับขายอย่างอื่นก็ได้นะขายสินค้านะแต่ก็ไม่ต้องไปบอกใครมากนักนะครับก็จะช่วยให้มีทรัพย์มีรายได้นั้นย้อนกลับเข้ามานะครับให้กับเรือนชะตานะครับเดือนนี้อาจจะเครียดนิดหนึ่งนะรู้สึกว่ามีหลายๆอย่างมาให้คิดนะมีหลายๆอย่างมาให้คิดทั้ง ความก้าวหน้าของลูกหลานบริวารนะบริวาร มีความเดือดร้อนบางทีเราต้องเข้าไปช่วยเหลือนี่นะครับจะมีอารมณ์ในลักษณะแบบนี้นะเข้ามาลูกน้องเรานะบางทีคิดงานอะไรไม่ออกเราก็ต้องไปช่วยคิดแทนให้นะไปช่วยทำแทนให้นะอารมณ์ประมาณแบบนี้นะครับก็จะมีเข้ามาทั้งเดือนเลยทีเดียว มาสู่ในส่วนของผู้หลักผู้ใหญ่กันบ้างนะครับผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเหลือ ชาวลัคนาราศีกันย์ไหมนะ ก็ถือว่าเป็นเดือนโดดเดี่ยวนิดนึงนะเดือนโดดเดี่ยวหน่อยนะแต่ยังไงเสียนะครับมาดาวเจ้าเรือนนะครับของตัวเองเนี่ยมีกำลังแรงอยู่นะครับมีกำลังใช้ได้เลยนะดีเลยนะอ่าดังนั้นเนี่ยนะครับทำอะไรนะครับใช้ตัวเราเองใช้ความรู้สึกตัวเองนะครับใช้ความกล้าหาญนะของตัวเองเนี่ยนะครับลุยได้ทุกอย่างทำสำเร็จได้ทุกๆอย่างนั่นเองนะครับ ในส่วนของความรักนะ ในส่วนของความรักเนี่ยเป็นเดือนของ อืมก็เรียกว่าถ้าท่องเที่ยวด้วยกันไปต่างประเทศไปต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยจะมีความสุขเยอะนะจะมีความสุขมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าว่าอยู่ด้วยกันแบบเดิมๆไม่เปลี่ยนแปลงไม่ท่องเที่ยวไม่อะไรเลยอย่างเงี้ยนะ
เดือนเดือนนี้นะครับ ก็จะมีความแบบจืดจางมากนิดหนึ่งนะจืดจางมากๆหน่อยนะ บางทีเราเลี่ยงนะเลี่ยงการปะทะเลี่ยงการทะเลาะคารมเลี่ยงการปะทะทางวาจาทำงานกลับมาเนี่ยไม่ต้องเอางานกลับมาที่บ้านด้วยนะเอาแต่ความสุขเอาแต่รอยยิ้มกลับเข้ามานะเพราะถ้าเดือนนี้เนี่ยทะเลาะกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะงอนกันเนิ่นนานเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนนะสำหรับชาวกันย์ครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยปัดเป่าเพศภัยให้กับทุกๆลัคนาราศีให้มีแต่ความร่มเย็นสงบสุขมีแต่ความร่ำรวยตลอด